บาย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 นะลูก
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ยคือนุ่งสีฟ้าคือกันแต่ย้ายกับสีฟ้า
ฮะ
สินสีฟ้ากับเสียร้านก็คือกันบายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> โอ้ย เนี่ย <laughs> นี่หนูนี่หนูปากบอก นี่หนูเห็นหลานมา
ไหน
เอาพาคิริวพาคิริวมาเนี่ยนั่น
บ๊ายบาย
เออนั่นแหละเสียนั่น
บ๊ายบาย
โอ้
ยังไงยังไปจมหมอยังจม
เออหวยจังไหนจังไปเห็น จังไหนจังไปเห็นสนิท ผมมาเงือดเจ้าแท้ น้องเพชร น้องเพชร
โอ้ยโอ้ยมาเพื่อ
แต่ยังว่าของต่ำนี่มึงเจ้าไว้บ่ได้ มึงเจ้าเล่นของสูงเท่านั้นเดียวนี่ สิมาวางของสำคัญไว้ข้างล่างนี่อย่าคืด เอาเอาสิคีบหูกันมึงดูเอาหูใส่มาสิซาดไฟให้เบิ้งนี่ไปได้หมอแปลงตาเล่มานี่ใส่หูใส่หู เอาคนละหูเลย เออเอาคีบใส่เอาคีบเบิ้ง เนี่ย นั่น เนี่ย เนี่ยเนี่ยคีบใส่เอาคีบเบิ้งดู อืม เออ เอาสิเฮ็ดมองไดเฮ็ด
หัว
เนี่ย เฮ็ดเบิ้ง นั่น โอ้สาวชมพูน่ารักหอมหินหินอยู่เอาคนละอัน โอ้ย ใกล้สิย้อมแล้วล่ะ ยายใกล้สิย้อมสูแล้วล่ะ
โอ้ยงามยังไง
อย่าไปค่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนกันวะวะ
บ่ย้อมจังไหนจะไปเบิ่งแน่เขานั่นไปไว้ไหนเขาจมมา
มึงต้องควักกูว่ามึงถูกยินเลย
มันก็น่ะเอามือมันก็น่ะมาคีบเบิ่งจักอันก็น่ะ โอ้เจ็บอยู่
โอ้
คีบบ่ได้ดอกเจ็บ
คุณแม่ขวดอันนั้นอยู่ในไหนอยู่ยังไงจะไปกลมของมาหนูนะขวด นุ่ม
ใช้ขวดนู้นอะไรเนี่ย
เนี่ยจีบนุ่มนี่เป็นอย่างนั้นเขาร้านนั้น
มันออกบ่ได้เบิ่งเด้อยายสิคีบให้เบิ่ง
คือมือจังหวะเนี่ย
เออ กำลังสิคีบอยู่นี่ เอามาคีบหูดิมา เอามือมา เอ้ยคือถอยไว้แท้ ฮะ ถอยไว้แท้เอามา มาเนี่ย
เห็นไหน
อะไร เออ
ยังก็ก็เรียก
น้องให้
ไปหินหมอเปื่อย
ไอ้คนมากับเด็กนี่
นะยายสิคีบให้ เออย่านแล้วมันบ่เออย่านเราไปเก็บไป เอาไปเก็บ เอามาจากไสเอาไปเก็บเดี๋ยวนี้ เออเอาไปเก็บไป เก็บเลยสองคนน่ะ ที่ไหนมันนี่ของตาไม่เอาไปเก็บมันเล่นไปจนได้หรือไง
ไอ้น้อยเราอย่างก็กินหู
แม่น
มาก็เลี้ยวอยู่มันก็
เด้
สลัดตลอดได้ไหมมึงนี่ สลัดก็ยัง
เอาทางกับขากัน
ยากกัน บัดยามนอนเขาก็หอมกัน ยามนอนเขาก็หูหากันมือเขาก็บายกัน ขาเขาถือกันนั่นสิก็ ก็คือเขานอนน้ำกันแล้ว มีบีแล้วบ่ฮู้จักกันมองพูดแล้วเอาไปกอดไปพูดเดียวมันอีนี่ก็ไปคือเก่า เด็กน้อยฝาแฝดนี่มันสิหากัน ไปร้องมึงแล้วนอนก็นอนทากองก้นอันเดียวกัน เออ ขายามเขานอนตะแคงกับตะแคงข้างเดียวกัน เขาเฮ็ดอีหยังคือคือกันคือหยังนี่
ตอนนี้เข้าบ้านแปดเลยผู้เดียว
ให้เลี้ยงก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ฮักว่าไม่ลูกก็ของสุดแล้ว ลูกข่อยลูกเจ้าสแนวเพิ่นว่า ปั่นข่อยอ่ะ ป้าจะสิมาปั่นข่อยจังไดซั่นดอก บ้านนี้เห็นคันผู้นึงคัน ผู้นึงตื่นผู้นึงไห้เนี่ยตาบ่มึนนี่แม่เป็นบ้านนอนแม่ ข่อยเลยว่าลูกข่อยไห้ข่อยวางสิ นอนหลับ อันเป็นบ้านนอน เออ ท่านเว้านั่นหัวไอ้ตายแล้วนั่น อันทางนี่ไห้ทางนั้น เอาละมาทางที่ไห้พันแกข่อยนอนหัวกับข่อยสิข้านว่าข่อยก็นอนหัวขวนเอา
มือเขาเอานะเขาว่าเจ้านอนน้ำกันเขาก็เรียนเขาห้องนั่น มีมาอยู่ห้องพี่ยายนางมา เอา ยายวานน้ำกันไม่มีบัวเอาเอาเอาเราใส่เหตุเอาแต่เออ เราใส่เหตุแจ้งแก้กับเราจริงล่ะ เพราะเป็นอันไม่แจ้งแก้กับเต้นเขาวานสิ เออ ตั้งเหตุต้องมีดนตรี
ล้างหลายๆน้ำเด้อเด้อว่าต้องย่านน้ำมันจังจากสามสี่น้ำมันจังว่าหัด
เนี่ยกินบ่
สาสาสมพูน่ารัก
กินบ่
หอมหอม หอมหอม นะ
จะพูดอะไรคุณหอมอะไร
เออ สระแล้วน่ารักมันได้ย้อมมีติดนั่นเออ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 เป็นไหนทับขาเจ้าของเออเป็นไหนเอาเอาให้รู้เลยว่ามันเจ็บซ้ำไหนเอา โอ้ยจะไม่เพื่อนเป่าจังไหน <laughs> ใส่มึงเจ้าเป่าให้ โอ้ยเอาตกซะนะ
มาใจลูก
ฮะ
ตั้งงานไหนน้องพลอย
เออ เออเอา หมอชาร์จไฟหมอชาร์จแบตอืมอย่าเฮ็ดให้มันตกค่ะมันตกมันสิพังของตา เออมันสิพังของตา ไปเอาไปเก็บไปหมองเก้า ไป เอามาจากไสเอาไปเก็บ เออไปเก็บนี่เอาหิวไป
หน้าสวยก็นี่
เอาหิวไป เออหิวไปเด้อ เออหิวไปเอามาจากไสเอาไปเก็บ เออเอามาจากหมองใด ไปลากไป ลากไปลูกลากไป ลากไปเด้อ เออเอามาจากไอ้จ้าเอาไว้หมองเก้าไว้หมองเก้า เอาไว้
ใครจะพลอยยกมือขึ้นโอ้คนนี้คนนี้
ไม่ก็ ทั้งจะเทละ
ใครสวยยกมือขึ้น
จุน
ใครตาปอกยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นโอ้ยกมือขึ้น
ใครตาปอก
เออเออเออ
ตาปอก
<laughs>